ไทยกัมพูชานะครับในฝั่ง
จเรตำรวจแห่งชาติแถลงผลปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไทยในประเทศเพื่อนบ้าน
อำเภออรัญประเทศกับทางฝั่งปอยเปตนะครับ ซึ่งมีการลักลอบสร้างคน
ดำเนินคดีข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติ
นะครับ
พลตำรวจเอกธัชชัยปิตนิลบุตรจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
และจากการที่เราได้มีการขยายผลเราพบว่า ทั้งหมดนี้นะครับ จะมีหมายจับทั้งหมด 5 คนนะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รวมทั้งมีเกี่ยวข้องกับเคสคดีทั้งสิ้นนะครับซึ่งตัวเลขค่อนข้างที่จะสูงมากครับ
และผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แถลงผลปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์รับตัวคนไทย 56 คนจากเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชา
1,154เคสคดีครับ โดยที่ว่ารวมทั้งบางส่วนได้ข้ามพัฒนาตัวเองเป็นคนเป็นแอดมินต่างๆนะครับ
มาดำเนินคดีในไทย
ผมขออนุญาตเดี๋ยวให้ท่านดูตัวอย่างนะครับ
พบเชื่อมโยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 1,154 คดี
ที่เป็นภาพ จากที่เรามาได้จากการสืบสวนขยายผลนะครับเป็นภาพต้นนะครับ
สร้างความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมชาติแล้วกว่า 709 ล้านบาท
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญนะครับในการยืนยันในการขยายผล
จากการกวาดล้างจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตำรวจกัมพูชา
กลุ่มคนร้ายเหล่านี้ครับ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผมขออนุญาต
จับกุมคนไทยได้
ผ่านสื่อมวลชนด้วยส่วนนะครับว่าในการปฏิบัติการกวาดล้างของทางกัมพูชาครั้งนี้เนี่ย
119 ราย ส่งตัวกลับมาประเทศไทยเพื่อดำเนินคดี ข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติจากเมืองปอยเปต
ทางเราต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับรวมทั้ง
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาสั่งการให้ตำรวจกัมพูชา
ทางรัฐมนตรีมหาดไทยของประเทศกัมพูชา ซึ่งได้ให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องของการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไทยที่ไปลักลอบตั้งในประเทศมากกว่า 709 ล้านนะครับ
ในส่วนกลางเข้ากวาดล้างตรวจค้นพื้นที่ 2 จุดในเมืองปอยเปต ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
โดยที่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับ
สามารถจับกุมคนไทยได้ทั้งหมด
ได้มีการข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์
63 คน แยกเป็นชาย 41 หญิง 22 โดยทางตำรวจกัมพูชาได้นำคนไทย 7คนเป็นชาย
ระหว่างถูกจับกุมได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักแห่งหนึ่งทางการกัมพูชาก็ได้มีการจับกุมตัวนะครับ
6 หญิง 1คาดว่าเป็นระดับสั่งการไปขยายผลดำเนินคดี
ซึ่งทั้งหมดนี้ ได้ไปทำหน้าที่ในหลาย
ในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ๆ ด้านนะครับส่วนหนึ่งก็คือภาพไปสแกนหน้า
และส่งคนไทยทั้งหมด 56คน กลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
นะครับ สแกนหน้าเปิดบัญชีม้าคือบัญชีธนาคาร
โดยในขณะนี้ได้ถูกควบคุมตัวตามกระบวนการทางกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รวมทั้งการเปิดบัญชีคริปโตครับ ต่างๆนะครับ การเปิดบัญชีการสแกนหน้าต่างๆนะครับ
พลตำรวจเอกชัชชัยกล่าวว่าจากการตรวจสอบเข้มข้นทำให้ทราบว่ากลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไทยไม่สามารถที่จะใช้ช่องขบวนการ
อันนี้เราจะเห็น ข้อความการชักชวนนะครับซึ่งตรงนี้ทาง ฝ่ายสืบสวนได้เปิดเผยให้กับทางสื่อมวลชนได้ทราบได้ครับเพื่อให้เป็นข้อมูลให้ประชาชนทราบครับ
การคัดแยกเหยื่อเพื่อกล่าวอ้างว่าเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ได้
เราจะเห็นว่าการ
ครับธนาคารได้มีการรายงานธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยเข้ามาด้วยนะครับ
โดยหลังจากนี้ ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาที่สั่งการให้กวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไทยที่ไปลักลอบตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชา
ถึงความผิดปกติของบัญชีพวกนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ
ได้ส่งคนไทยเหล่านี้มาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
ทางกม. เองนะครับ ก็จะมีการเสนอคณะกรรมการธุรกรรมในการดำเนินการ
นายกรัฐมนตรีของไทยได้หารือกันอย่างใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
นะครับมอบหมายให้มีการตรวจสอบธุรกรรมหรือทรัพย์สินในเชิงลึกนะครับ
เพื่อกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของคนไทยที่ลักลอบตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชา
ซึ่ง ทางผมเองก็ได้เร่งรัดการดำเนินการจะมีการเสนอคณะกรรมการธุรกรรม
มาหลอกลวงคนไทยในประเทศไทยให้หมดสิ้นไปสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน